อ่ะเจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องยามเย็นๆอาจจะเป็นสั่นๆหน่อยเด้อพี่น้องเด้อไม่ได้เอาไอ้ไมค์กันสั่นมาก็คลิปนี้ก็คือเก่าพี่น้องบ่นสู่กันฟังเอ่อเล่าสู่กันฟังคือเก่าแหละทำอะไรไม่ได้ก็มีแต่บ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะเออ <coughs> หลายคนหรือว่าบางคนก็อาจจะอาจจะเบื่ออาจจะไม่เข้าใจสำหรับไอ้ไอ้คลิปของผมที่ผมทำมันเนาะก็ผมก็บ่นไปแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเออก็คือยังไงล่ะคือมันมันทำอะไรไม่ได้เนาะเมื่อมันทำอะไรเมื่อมันทำอะไรไม่ได้ก็เล่าสู่กันฟังบ่นสู่กันฟังเออส่วนไอ้คลิปนี้นี่พี่น้องสิมาเว้าถึงเรื่องเรื่องทั่วไปนี่แหละพี่น้องเออโดยเฉพาะไอ้เรื่องเรื่องหนี้พี่น้องเออเรื่องหนี้เพราะว่าอันนี้ก็มันปลายเดือนกุมภาเลยพี่น้องเออปลายเดือนกุมภาแล้วเออสำคัญตอนนี้ก็คือใกล้จะถึงครบกำหนดแล้วแหละพี่น้องเออเรื่องหนี้ธกสไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นไอ้อะไรนะไอ้ฌาปนกิจบ่เออหรืออะไรนะประกันรายปีของธกสน่ะเนาะเออคือหลายคนกับผมเชื่อว่าเป็นหนี้พี่น้องเออเป็นหนี้ก็เนื่องด้วยอะไรล่ะก็เนื่องด้วยหลายๆอย่างพี่น้องเออบางคนก็ยืมเงินมาเออซื้อมอไซค์ให้ลูกเออบางคนก็ยืมเงินมาเฮ็ดเกษตรเออบางคนก็ยืมเงินมาซื้อรถไถเออเพื่อที่จะคิดว่าออกรถไถมาแล้วมันมันสิเอามารับจ้างเออเอามารับจ้างแล้วคิดว่ามันสิพอส่งงวดเออคิดว่ามันสิสิคืนทุนเอาจั่งซี้ซะเออแต่เอาไปเอามาก็รถไถปัจจุบันนี้ก็หลายพี่น้องเออหลายขึ้นแล้วก็ถูกพร้อมเด้เออค่าจ้างก็ถูกแต่สำหรับไอ้ผมผมก็มองว่ามันก็เป็นข้อดีเนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งก่อนพี่น้องเอ้ยมันเป็นข้อดีผมคิดว่าสำหรับไอ้ไอ้ค่าจ้างรถไถนี่เพราะว่าอยู่แถวไอ้บุรีรัมย์นี่ก็ไถก็ไร่ละสองร้อยห้าสิบเออปั่นก็สองร้อยห้าสิบเออรวมก็เป็นห้าร้อยเออก็ถือว่าโอเคพอได้เออแต่ทีนี้มันก็คือว่าเนาะคือเนื่องด้วยนี่เกษตรกรเรานี่ส่วนมากนี่พี่น้องอันนี้พูดถึงว่าชาวบ้านตาสีตาสาทั่วไปเด้อเพราะว่าฐานะทางการเงินของชาวบ้านทั่วไปหรือว่าค่าเฉลี่ยของคนไทยนะพี่น้องเออคือ เขาเรียกว่ายังไงล่ะ คือก็ไม่ได้ ส่วนมากที่ทำเกษตรเนี่ย คือจะไม่ได้ ไม่ได้หาความรู้ ไม่ได้เรียน เอาจั่งซี้ซะ ส่วนมากเนี่ยที่ทำทำกันได้เนี่ย คือส่วนมากนี่ จะทำด้วยประสบการณ์พี่น้อง เออ เฮ็ดด้วยประสบการณ์ เออ คือจั่งผมนี่แหละ เออ ถามว่าผมเฮ็ดเกษตรนี่ผมได้เรียนมาบ่ ผมก็ไม่ได้เรียนพี่น้อง เออ ผมก็บ่ได้เรียน แต่คือ คือเราทำมาตั้งแต่เด็กเนี่ยพี่น้อง เออ พ่อแม่พาทำ เออ พ่อแม่พาทำ เออ เราก็ทำมาแต่เด็ก เออ แล้วก็ เขาเรียกว่ายังไงนะ คือผ่านร้อนผ่านฝนผ่านหนาวผ่านมาหลายฤดูกาล เออ พอผ่านมาหลายฤดูกาลเนี่ย คือเราก็จะเข้าใจพี่น้อง เออ เราก็เข้าใจธรรมชาติหรือว่าคาดการณ์ เออ คาดการณ์คร่าวๆได้ เออ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เฮ็ดเกษตรเนี่ยมันก็ มันก็พอไปได้ เออ แต่ถามว่าประสบความสำเร็จแบบร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ มันก็บ่ประสบความสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกพี่น้อง แต่ก็คือว่าล่ะ คือเราก็ทำไปนี่ ก็ทำด้วยวิถีชีวิตนะเนาะ เออ ถ้าบ่เฮ็ดเกษตรก็จักสิเฮ็ดหยังคือว่าแหละ เออ ก็หลายคนก็บอกว่า มัน มันขาดทุนก็เซาเฮ็ดเถาะ เออ ไปเฮ็ดอย่างอื่น ก็คือยังไงล่ะ คือ ก็เหมือนที่ผมบอกคือปลูกข้าวมันขาดทุน เออ แต่ทำไมเราถึงยังปลูกอยู่ก็เพราะว่า เพราะว่าเรามีนาพี่น้อง เรามีนา เออ แล้วก็เรากินข้าว เออ อย่างน้อยๆก็คือว่าล่ะ คิดซะว่า อันนี้มองโลกในแง่ดีเนาะ เออ คิดซะว่ามองโลกในแง่ดีก็คือ คิดซะว่ามันเป็นเงินหมุนเวียนแล้วกัน เออ ถึงจะไม่ได้กำไร เออ แต่ว่าเป็นเงินหมุนเวียน เออ คือที่ผมยกตัวอย่างให้พี่น้องฟังนั่นแหละ ว่าสมมุติว่าแต่ละปีเนี่ยเราลงทุนทำนาหมื่นหนึ่ง เออ แล้วก็ขายข้าวได้หมื่นหนึ่ง เออ แล้วก็เหลือข้าวไว้กินอีก เออ ถามว่ามันได้กำไรไหม มันไม่ได้กำไร เออ แต่มันก็บ่ขาดทุนอิหยังประมาณนั้น เออ แต่ถ้าเราซื้อข้าวกินอิหยังนะ ปีละหมื่น เออ สิบปีก็แสนหนึ่งอิหยังแบบนั้นน่ะ เงินแสนหนึ่งเราก็หายไปอิหยังแบบนั้นน่ะ เปรียบเทียบ อันนี้ อันนี้พูดถึงว่าคิดบวกนะพี่น้องนะ อันนี้พูดถึงว่ามองใน มองในมุมของการคิดบวก เออ <laughs> แต่ถ้ามองใน ในมุมของการหากำไร เออ ก็มัน มันก็อาจจะถือว่าไม่คุ้มอะเนาะ เออ ถือว่าไม่คุ้มถ้ามองในมุมของกำไรนะ เออ แต่ถ้าในมองในมุมที่ว่าให้คิดซะว่ามันเป็นเงินหมุนเวียนก็ ก็โอเค แม่นบ่ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันอีกที โอ้ ออกทุ่งออกท่าไปเยอะเลย เออ ตอนแรกว่าสิเว้าพูดเรื่องหนี้เนาะ เออ เพราะว่าคนก็เป็นหนี้หลาย เออ ส่วนมากนะพี่น้อง ส่วนมากนี่ ชาวบ้านเฮาตาสีตาสาทั่วไปนี่ ส่วนมากนะบ้านนอกเฮานะ ที่เป็นหนี้ธกสเนี่ย ผมมองแล้วผมดูแล้วนี่ ส่วนมากนะพี่น้อง กู้เงินมาแล้วเอามาลงทุนที่มันบ่ได้กำไรนะพี่น้อง เออ ส่วนมากนะ ก็อย่างเช่นอิหยังล่ะ <coughs> กู้ ธกสมาเฮ็ดเรือนคือจั่งแบบเนี้ย กู้ ธกสมาทำบ้าน เออ กู้ ธกสมาซื้อที่ดิน เออ กู้ ธกสมาส่งลูกเรียน เออ มัน มันยังไงล่ะ คือ คือคำว่ากู้นี่คือ มันคือดอกไงพี่น้อง เออ คำว่ากู้เนี่ยมันต้องมีดอก เออ พอมันไม่มีดอก เฮ็ดแนวใด พอมันไม่มีดอก กะ พอมันไม่ พอพูดผิดเนาะ พอดอกมันงอกเงย เออ แล้วเราหาใช้ไม่ได้เนี่ย เฮาเฮ็ดแนวใด เราก็จ่ายครึ่งหนึ่ง พอจ่ายครึ่งหนึ่งต้นไม่ได้ตัด มันก็พอกพูนขึ้นไปอีกพี่น้อง เออ พอมันพอกพูนขึ้นไปอีกนี่ มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เออ มัน มันก็เลยเป็นแบบ และมันก็เลยเป็นแบบว่าตอนนี้มันเป็นดินพอกหางหมูพี่น้อง สำหรับไอ้ ธกสนี่นะ เออ มัน มันก็เลยแบบทำให้ความเป็นอยู่ เออ ของไอ้ชาวบ้านเราเนี่ย ตอนเนี้ยหลายครอบครัวนะพี่น้อง หลายครอบครัวนี่คือหาเงินให้ ธกสพี่น้อง ผมว่าหมู่หมู่บ้านหนึ่งนี่ อย่างน้อยๆนี่ผมว่าครึ่งหมู่บ้านน่ะหาเงินส่งหนี้ ธกสเออ เพราะว่าหยัง เพราะว่ากู้มาแล้ว กู้มาแล้วไม่ได้เอาไปลงทุนที่มันออกกำไรพี่น้อง เออ กู้มาเพราะว่าเดือดร้อน เออ กู้มาเพราะว่าเดือดร้อน หาเงินไม่ได้ เออ แต่ทีนี้มันก็คือว่าล่ะเนาะ คือ ธกสนี่ใช่อยู่พี่น้องที่เขาช่วยเกษตรกร เออ บางคนก็บอกว่าดอกมันถูก เออ แต่ผมก็เคยยกตัวอย่างไปแล้ว แล้วให้พี่น้องฟังแล้วแหละว่า ดอก ธกสนี่ คือถ้าเราส่งตามกำหนดมันนะพี่น้อง เฮาส่งตามกำหนดมันน่ะ มันถูกจริงพี่น้อง เออ อย่างสมมุติว่าเรากำหนดไปห้าปีแบบเนี้ย เออ เราก็ส่งให้จบภายในห้าปี เออ ดอกมันถูกจริงพี่น้อง แต่ทีเนี้ย ด้วยเขาเรียกว่ายังไงอะ ด้วยคนเรานะพี่น้อง เออ ด้วยความคิดของคนเราน่ะ คือเห็นว่าดอกมันถูก ดอกมันถูก เออ ก็ไม่เป็นไร เออ เขาไม่มายึดหรอก เออ ส่งแต่ดอกก็ได้ เออ เป็นไดบัดนี้ ส่งไปส่งมา ส่งแต่ดอก เออ จากห้าปีก็เป็นสิบปีก็ไม่หมด เออ จากสิบปีก็ เออ ไม่เป็นไรหรอก ดอกมันถูก เออ ส่งไปสิบห้าปี เออ สิบห้าปีก็ เอาไม่เป็นไร ดอกมันถูก เออ ส่งไปยี่สิบปี เอาไปเอามาก็ จนตายก่อนน่ะพี่น้อง เออ จนกลายเป็นมรดกหนี้ให้ลูกหลานน่ะ เพราะไอ้คำว่า ไม่เป็นไรหรอก ดอกมันถูกนี่แหละ แล้วมันเฮ็ดให้ เฮ็ดให้เฮานี่สบายเกินพี่น้อง เออ ทำให้เรานี่สบายเกิน แล้วมันก็กลายเป็นข้อเสียไงพี่น้อง ข้อเสียก็คือหยัง คือมันกลายเป็นว่าเราไม่มีระเบียบทางการเงินพี่น้อง เราไม่มีระเบียบทางการเงิน เฮ็ดแนวใดล่ะ ดอกมันก็พอกพูนน่ะเนาะ เออ เพราะไอ้คำว่าง่าย เพราะไอ้คำว่าดอกถูกนี่แหละ เออ เขาไม่ตามยึดแบบนี้แหละ มันเลยเฮ็ดให้คนเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆว่าเสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย เออ คือจั่งเซ็นของนี่พี่น้อง อ่า คือจั่งเซ็นของกับซื้อเงินสดแบบนี้แหละ คือจั่งเซ็นโต๊ะตู้เตียงแบบนี้น่ะ เออ เอาปีนี้ เออ จ่ายปีหน้า เออ ธันวา ปีหน้าค่อยมาเก็บ เออ สมมุติว่าซื้อเงินสด สองพัน เอา ซื้อเงินสด สองพัน เออ ซื้อเงินเซ็นนี่ สามพันห้า แบบนี้ แต่ว่าคือว่าล่ะ คนเฮาน่ะ คือ คือเงิน สองพัน น่ะ กับเงิน สามพันห้าร้อย พี่น้องคิดว่าอันไหนมันเยอะ สามพันห้าร้อย เนาะมันเยอะ แต่ทีเนี้ย คือด้วยความคิดของชาวบ้านทั่วไปเนี่ย คือเงิน สองพัน เนี่ย เหมือนมันจะเยอะไง เออ เหมือนมันจะเยอะไง เออ ผ่อนเขา สาม ปี เออ ปีแรกจ่าย พันห้าร้อย ปีสองจ่าย หนึ่งพัน ปีสามจ่ายอีก หนึ่งพัน อืม แบบยังไงล่ะ คือเอาไปเอามาเนี่ย คือมัน มันเหมือนว่าคล้ายๆว่า คล้ายๆว่า ไอ้เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายแหละไป เออ <coughs> มันก็เลยเฮ็ดให้ชาวบ้านทั่วไป มัน มันแบบนี้แหละพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นหนี้แบบเนี้ย เออ พอมันเป็นหนี้ก็ ตอนนี้ก็หลาย หลายคนก็เริ่มไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองแล้ว เออ เพราะว่ามันเขาพอมันเร่งเข้าเร่งเข้าหนี้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยพี่น้อง เอาไปเอามานี่ ธกสเขาก็เร่งคือกันเด้พี่น้อง เออ เขาก็จะเรียกคนในกลุ่มนั่นแหละ เออ เรียกสมาชิกในกลุ่มนั่นแหละไปพูดคุย เฮ้ยว่าคนนี้น่ะ คือบ่ส่งจักเทื่อ เออ เขาก็มาเร่ง พอมาเร่งก็รู้ๆอยู่พี่น้อง ชาวบ้านเราทั่วไปนี่ คือโดนนินทาโดนว่าสักหน่อยนี่รับบ่ได้ เออ ถึงมันจะพูดความจริงก็ตามนะพี่น้อง เออ คือจั่งบ้านเฮานี่ เว้านินทากันนิดๆหน่อยๆนี่ โอ้ย เดือดร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ เออ อยากปรับอยากไหมกันพู้นแหล้ว ทั้งๆที่มันคือเรื่องจริงน่ะ เออ เขาก็ไม่ได้เอาเรื่องโกหกมาพูดนะ เขาเอาเรื่องจริงมาเว้าน่ะ เออ มัน โอ้ยเนาะ ก็คือว่าล่ะเหมือนที่ผมบอกคนเฮาเนี่ยคือมันพูดความจริงเนี่ยส่วนมากคนมันจะรับไม่ได้ เออแม่นบ่แต่ถ้าพูดโกหกปิ้นป้อนตอแหลชมเชยแจ๋วครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านเนี่ยโอ้ยพ่อสิจกเงินให้พร้อมพู้นแหล้วแม่นบ่ส่วนมากมันเป็นแบบนี้ไงก็ไอ้เพราะเป็นแบบนี้แหละมันก็เลยเฮ็ดให้สังคมเฮาในปัจจุบันนี่นะมันก็อยู่ด้วยกันแบบนี้แหละพี่น้องเออดูอยู่ด้วยการตีหน้าเข้าหากันเออตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จสู่กันฟังสนุกสนานเฮฮาเออพอเว้าความจริงมาโอ้เกิดเป็นฟืนเป็นไฟเออก็อ่ะประมาณนี้พี่น้องคลิปมันสิยาวมันค่ำแล้วเออเดี๋ยวคลิปต่อไปก็เดี๋ยวสิมาเล่าสู่ฟังเออจักสิเว้าเรื่องหยังดอกเดี๋ยวไปนอนคิดก่อนโอเคครับผมประมาณนี้กับบรรยากาศบ้านนอกคอกนาส่ำนี่ล่ะ